สวัสดีครับมาแล้วชั่งก่อนชกมวยไทย7 สีอาทิตย์ที่ 14 พฤศจิกายน มวยไทย7 สีวันนี้น่าสนใจมากนะ โดยเฉพาะมวยรอบปูนเสือคู่ที่ 2วันนี้ไฝพิฆาตป่วยนะบอกเลยไฝพิฆาตป่วย ขอถอนตัวจากการแข่งขันรอบนี้นะไฟเนี้ย พี่อั๋นเมื่อเช้าพาไฝพิฆาตมานะมาให้หมอตรวจ มาเจอพี่แมนเกียรติเพชร หมอตรวจยืนยันว่า ไฝพิฆาตป่วยจริงมีใบรับรองจากแพทย์ วันนี้เกาะเต่าต่อยนอกรอบนะคุยให้ฟังก่อนเกาะเต่าต่อยนอกรอบเจอกับนี่เลยพยัคฆ์ศักดิ์สตูล พยัคฆ์เนี่ยเป็นน้องชายของชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะชาติพยัคฆ์นี่เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี่เจอตังเม พรเสน่ห์สภูมิพัฒน์เฉือนชนะคะแนนพรเสน่ห์มาได้นั่นพี่ชายวันนี้น้องชายชาติพยัคฆ์มาแทน FC หงแดงถ้ารู้สึกชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนนี่คือชั่งก่อนชกข้อมูลอัปเดตล่าสุด วันนี้จะได้รู้นะว่านักมวยทั้ง4คู่วันนี้ใครมาดีไม่ดีมาขาดมาเกินใครเกินมากใครเกินน้อย มาพร้อมกันเลทราคาต่อรองล่าสุดพร้อมนะพร้อมเงินอัดฉีด มีเงินอัดฉีดออกมาแล้วแต่ละคนนี่อัดฉีดเท่าไหร่ โอ้โหขอบอกว่าสุดยอดจริงๆ ไปที่คู่หนึ่งนะคู่หนึ่งมวยรอบปูนเสือ รอบ16คนสุดท้ายนัดที่2สาย4นะ วันนี้ใครแพ้ตกรอบ วุฒิกรปอเพชรสิริหรือสวนน้ำทานคีรีวันนี้เจอเพลิงพระการสอสลากชีพ วุฒิกรเนี่ยซ้อมอยู่สอเทียนโพนะ ซ้อมอยู่ที่ใต้สอเทียนโพกระบี่ วันนี้บินขึ้นมาเก็บตัวที่ FA Group นิดหน่อย เมื่อเช้ากำนันเจเรนะลูกพี่พามา วุฒิกรสวนน้ำทานคีรีเนี่ย คุณพี่กำนันเจเรบอกว่าเซ้งมาในราคา 250,000 เซ้งมานะเซ้งนักมวยคนนี้มีอนาคตมากเป็นมวยหน่วยก้านดีไฟที่แล้วนะแพ้เกาะเต่าเพชรสมนึกมา หมด5ยกเป็นต่อหลายหนึ่งเลยแต่กรรมการชอบเกาะเต่าชูเกาะเต่าวันนี้ โอ้โหต้องมาดวลเดือดกับเพลิงพระการสอสละชีพเพลิงพระการนี่เป็นมวยแทนนะ มาแทนนี่เลยณรงค์เดชทรงเดชรถบ้านณรงค์เดชแพ้น็อกไฟพิฆาตถูกถอดออกจากมวยรอบปูนเสือวันนี้ได้เพลิงพระการเข้าเวรแทน เพลิงพระการเนี่ยซ้อมอยู่สอสละชีพนะเป็นเด็กบ้านกรวดบุรีรัมย์สูง175สูงกว่าวุฒิกรเนี่ย5 เซนติเมตรหน่วยก้านดีเป็นมวยถนัดขวานะ เป็นมวยถนัดขวาด้วยกัน เทรนเนอร์นะแมวป่าสอพิทักษ์ชัยซ้อมอยู่นู่นเลยสอสละชีพบอกว่าลูกพี่นะอัดฉีด 200,000 โอ้โหมวยคู่นี้ลูกพี่อัดฉีด 200,000 เมื่อเช้ามา 114.8 ลด 0.8 นะขณะที่วุฒิกรเนี่ยมา 115.6 ลด 0 ลด 1.6 มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่นี่เลย วุฒิกร มองว่าได้หายใจนะระบบหายใจนี่ได้หายใจไฟที่แล้วเจอเกาะเต่า หายใจไปไฟหนึ่งแล้วขณะที่เพลิงพระการเนี่ย ตลอด1ปีไม่ได้เคลื่อนไหวเลย ชกล่าสุดเมื่อวันที่2ธันวา63นะแพ้มาวันนั้นแพ้มา วันนี้ ไฟแรกในรอบปี เจอกับวุฒิกรสวนน้ำทานคีรี หงแดงชอบไปที่วุฒิกร อาวุธใกล้เคียงกันมากมวยคู่นี้อาวุธใกล้เคียงกัน อยู่ที่สภาพร่างกาย วันนี้นะวุฒิกรมาลด 1.6 กินนี่นะมองว่าไม่ต่ำกว่า 120 แรงเบียดแรงปะทะนี่ดูดีกว่า ชอบที่หนึ่งนะมวยคู่ที่หนึ่งชอบไปที่วุฒิกรมาที่คู่ที่สอง เลดบอกก่อนนะวุฒิกรต่อ 11-8 มาที่คู่สองชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเจอเกาะเต่าเพชรสมนึกชาติพยัคฆ์นี่มาแทนไฝพิฆาต ไฟล่าสุดนะต่อยที่บุรีรัมย์แพ้เพชรมาลัยเพชรเจริญวิก วันนั้นต่อย110 ปอนด์ วันนี้นะ วันนี้เจอเกาะเต่าช่าง117ผ่านไปเลยไม่ได้ลดนะมา117ขณะที่เกาะเต่ามา 114.7 ลด 0.7 ลดเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็ผ่าน เรียบร้อยแล้วมวยคู่นี้ ไม่เคยเจอกันมาก่อน ถามบอกพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนี่มีโปรแกรมต่อยไหมมีวันที่21ที่บุรีรัมย์ เจอสุดหล่อออสตึกแดงพิกัด108นะต่อย108วันอาทิตย์ที่21นี่เจอสุดหล่อออสตึกแดงต่อยพิกัด108มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่เกาะเต่า เกาะเต่าผ่านเข้ารอบไปแล้วนะวันนี้ต่อยนอกรอบ วันนี้ดูสภาพร่างกายดูความพร้อมเกาะเต่าดูดีกว่า ขณะที่พยัคฆ์ศักดิ์สตูลนี่ซ้อมเรื่อยๆนะรอซ้อมเรื่อยๆเพราะว่ามีโปรแกรมต่อยอาทิตย์หน้า108วันนี้117โอ้ต้องลดอีก9ปอนด์นะ1อาทิตย์ลด9ปอนด์ถือว่าไม่เยอะ วันนี้สภาพร่างกายดูหน่วยก้านเกาะเต่าดูได้เวทได้ลอยกว่านิดนึง วันนี้หงแดงชอบไปที่เกาะเต่า FC หงแดงถ้ารู้สึกชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มีโฆษณาดูโฆษณาให้ด้วย ดูไปจิบกาแฟไปนะไม่ต้องเครียดถือว่าเป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุดก่อนมวยไทย7 สีชก6ชั่วโมง เลทอยู่ที่เกาะเต่าอยู่แล้วมวยคู่นี้ ยังไม่ทราบว่าเลทราคาอะไร แต่หงแดงมองคร่าวๆน่าจะมี231มาที่คู่3มังกรทองศิษย์นายกทวีปสมพงศ์วันนี้เจอวินมรัตนบัณฑิต พิกัดน้ำหนัก126มังกรทองเมื่อเช้าไอเฉียบพามา พี่เฉียบนะเทรนเนอร์เฉียบพามา100มา 126.3 เกิน 0.3 ขณะที่วินมรัตนบัณฑิตเนี่ย หมวดพงศ์สน.บางซื่อพามานะมา 126.6 ซ้อมอยู่ FA Group ส่วนมังกรทองนี่ซ้อมอยู่เพชรเกียรติเพชรมีพี่เกียบดูแลอยู่ มวยคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วเมื่อเดือนกุมภา ต้นปีนะ วันนั้นมังกรทองเมา ยก4นะยก4โดนเมา โดนต่อยเมาโดนศอกเมา แพ้คะแนนลงมาอย่างเฉียดฉิวขาดลอยนะเอาไม่ใช่เฉียดฉิวขาดลอย วันนั้นหมด3ยกดูดีกว่าวันนี้ถ้ามังกรทองไม่พลาดไม่เผลอนะ หงแดงมองว่ามังกรทองมีโอกาสชนะมากกว่าวันนี้อัดฉีดนะ 30,000 โทรมาแล้วพี่เอกปัตตานีโทรมาหาพี่เฉียบเมื่อเช้าพี่เฉียบวันนี้ชนะไปเลย 30,000 มังกรทองรับ 30,000 ถ้าชนะ วันนี้หงแดงชอบไปที่มังกรทอง2ไฟสุดท้ายนี่สวยชนะคะแนนนะ ชนะคะแนนทั้ง2ไฟเลยสุดท้ายนี่ชนะพรเสน่ห์ ส่วนวินเนี่ยชนะเพชรมรกต ไปที่คู่4คู่4นี่นะนักรบแฟร์เทคเจอกับกิ่งซางเล็กต่อหลัก2นักรบนี่23จากศรีขอรภูมิพิสัยส่วนกิ่งซางเล็กต่อหลัก2นี่20จากประโคนชัยบุรีรัมย์ มวยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนเป็นมวยขวากับมวยซ้ายนะ นักรบเนี่ยไฟสุดท้ายแพ้มาเทียสสิงห์ป่าตองที่บุรีรัมย์นะวันนั้นเจอฝรั่งสู้ฝรั่งไม่ได้ฝรั่งเดินอัดลำตัวเดินตุ้ยลำตัว แพ้คะแนนฝรั่งลงมาวันนี้เจอกับนี่กิ่งซางเล็กต่อหลัก2กิ่งซางเล็กเนี่ยซ้อมอยู่อีริกไฟคลับหัวหินนะ วันนี้มาเกินมากเลยมา 139.1 ลด 3.1 เมื่อ8โมงเนี่ย ลดแล้วเหลือ130 137 8โมงครึ่งหงแดงลงเดินลงไปตอนนี้ลดเหลือ 136.3 เดี๋ยวลดอีก 0.3 นะ น่าจะไม่มีปัญหา นักรบเมื่อเช้ามา 137 ลด 1 นักรบเนี่ย ไฟเตอร์เตะขวาเตะขวากิ่งซางเล็กต่อหลัก2เนี่ยมวยซ้าย เตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่อง speed อาวุธนี่ดีมากๆมวยคู่นี้ หงแดงชอบไปที่กิ่งซางเล็กมองว่า speed หมัด speed อาวุธนี่ ดูดีกว่าเร็วกว่ามวยซ้ายนะ กระดูกมวยคู่นี้พอๆกันแต่หงแดงมองว่าวันนี้นักรบมาใหญ่กว่า แต่ขณะที่มาใหญ่กว่ากิ่งซางนี่มาหนาตันตึกเลย คู่นี้เบียด แต่หงแดงก็ยังชอบไปที่กิ่งซางนะชอบอาวุธมวย ชอบหลักเหลี่ยม ขณะที่นักรบเนี่ยขาแรกขาลุยนะ เข้าละหลวมเนี่ยเจอกิ่งซางเล็กเนี่ยดักบวกหมัดบวกศอก วันนี้หงแดงชอบไปที่กิ่งซางเล็กเลทเปิดล่าสุดนะ กิ่งซางเล็กต่อ19 FC หงแดงถ้ารู้สึกชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้ด้วย นี่คือชั่งก่อนชก ไปดูมวยรักมวยชอบของหงแดง ชอบที่หนึ่งชอบไปเลยเกาะเต่าเพชรสมนึก วันนี้ ผ่านเข้ารอบ8คนสุดท้ายไปเรียบร้อยแล้ววันนี้เดินเบียดเดินบท จะชนะคะแนนในที่สุดชอบที่2นี่เลยวุฒิกรสวนน้ำทานคีรี วันนี้ได้หายใจขณะที่คู่ต่อสู้1ปีไม่ได้ต่อยเลย วุฒิกรเนี่ยล่าสุดเจอก่อเต่า แพ้คะแนนก่อเต่ามาวันนี้นะ จะเฉือนชนะเพลิงประการสอสละชีพได้ไปต่อมวยรอบปูนเสือ ส่วนชอบที่3ชอบไปที่มังกรทองวันนี้อัดฉีด 30,000 โอ้โหเยอะมากวันนี้มาดูดีนะ เบียดกันไปเบียดกันมาหงแดงมองว่า เป็นมวยเจ้าถิ่นด้วย ไฟล่าสุด2ไฟล่าสุดนี่สวยงามมาก วันนี้จะเฉือน ชนะวินแก้มือได้สำเร็จส่วนชอบที่3ชอบไปที่กิ่งซางเล็กต่อหลัก2วันนี้ครบเครื่องนะเดินเบียดเดินบทจะชนะในที่สุด FC หงแดงชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้ด้วย เดี๋ยวมวยต่อยเสร็จมีควันหลงมวยไทย7 สีถ้ามีดราม่าหรือบทอะไรดีๆหงแดงจะเล่าให้ฟังวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ